ปลาเสียดปลาเสียด
โอ้ปลาทรายกัน
อุ้ยปลาเสียดกับปลาทรายจ้าตัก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 โอ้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 
โอ้ครับรวมกัน
มาเป็นคู่เลยจ้าเอาไส้ขึ้นมาวันนี้เลย ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้ลุงบ่าวมาวางอวนที่หาดท่าลานะคะมาวางอวนปลากระบอกปลาทราย สาวปูเพิ่งเดินตามมาทีหลังนะนี่ <laughs> ปลากระบอกไม่ได้ปลาทรายได้ไม่กี่ตัว
แล้วก็
ที่เหลือก็เป็นปลาเป็นลุงบ่าวเก็บไปให้ไก่กินนะ ดีกว่าไม่ได้นะคะทุกคน
ครับ
ปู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 ตัวใหญ่โอ้ได้ลุงบ่าว เสร็จลุงบ่าว
น้อยเลย
โอ้ตักปู ปูดาว อุ้ยอะไร
เรียบร้อยโอ้ยกไม่ได้
กุ้ง ได้ไหมลุงโอ้ได้ได้ได้ <laughs> ได้นะกุ้งขาว ใส่ถุงจะใส่ถุง กุ้งจะกุ้งกุ้งกุ้งขาวกุ้งขาว วัววิ่งร่องไว้ก่อน
นี่เยอะเลย
ช่วงนี้มีแต่กุ้งขาว
มา
นี่ ติดปลากระบอกมาอีกหนึ่งตัวจ้ะ
อ้วนจังเลย
ตัวอ้วนเลยนะ
อ้วน นี่
โอ้ โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่จ้ะตัวใหญ่โอ้ยกุ้งตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่ จับดีๆลุง
เอา
ปลาทรายจ้ะทุกคนปลาทราย โอ้ปลาทรายตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากจ้าน่าดึงวนรอบหลังไปนู่นฮิตนะ
หลุด นี่นะ ใช่ดึงว่ามันต้องดึงขึ้นบุญ ดึงอยู่กระดานใส่
มาแล้วนี่นำ
จับดีกว่าจับแบบนี้
ปูดาวปูดาวกัดอวนขาดมาแล้วจ้ะ อยู่ข้างหลังข้างบนมันกาดด้วยเดียว
ขาดมาแล้ว โอ้โห กัดไว้นะเธอ ไม่ยอมปล่อยนะเธอ
ไม่ใช่มันไม่ยากลอยแต่มันพันนี้ลุงตรงนั่ง
มันเธอ
ปูดาวจะเธอ
ตายตายตาย
อะไร โอ้ยปูตัวใหญ่ปูตัวใหญ่ลุงบ่าวบอกปูตัวใหญ่ปูตัวใหญ่ปูอะไรลุง ปูม้าปูดาว
ดาว
ปูดาวจ้ะ ใส่ถุงจะใส่ถุง ลุงบ่าวรีบตะครุบ
ขาดของยิงด้วย ไอ้กูใส่เองนี่เนาะ
โอ้ปลามงปลามง โอ้ปูก็ติดปูก็ติดปลามงก็มา โอ้ได้อยู่จ้า มันหมานอยู่นะ
เดี๋ยวนะ ตรงนี้โกนเดี๋ยวรุด รุดตายเลย
ว่าเดี๋ยวก็เสี้ยวได้
นี่ว่า
อ่ะใส่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยปลากระบอกปลากระบอกปูด้วยจ้าปดาวกินปลากระบอกอยู่นะ
เอาปูคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปดาวตัวโตจ้ะ ปลากระบอกดูมันกินหางหมดแล้วนะ อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
ห้างไปเลย
มันเอาหางไปแล้วดีมันไม่เอาเนื้อไปนะ โอ้มันสับหางไว้ให้ <laughs> เราแค่ไปขูดเกล็ด โอ้ฝั่งนี้ปลาขึ้นนะยังได้ติดนะ
มั่ง ตามปูมั้ง
นั่นนั่นนั่นโอ้เกือบไม่ได้ลุงบ่าวเกือบไม่เห็น โอ้กุ้งก็ติดตัวเป๊ะๆนะ อุ้ยอีกจ้าอีกจ้าอีกจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยปูตัวใหญ่ <laughs> ปดาวตัวใหญ่จ้า โอ้ยตัวใหญ่เลยนะ
โอ้
เน็ตนู่นลุงบ่าว
มันเน้นจริงตัวนี้ โอ้ตัวนี้เน้นจริงเลย โอ้ ตามมันยาวเลย
โอ้ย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 ลุงบ่าวเดินเลยกุ้งไปนะดีนะสาปูมองเห็น
ตาโบกเลย
ลุงบ่าว
ตาโบกเลยไม่ได้เลย
หาปลากระบอกกุ้งไม่เอา
ต้องปลากระบอกติด
นี่ปลากระบอกอีกแล้วจ้า
ตัวอ้วนแล้ว
โอ้
ตัวอ้วนล้วนเลย
คิดว่าจะไม่ได้นะวันนี้ ก็ยังได้อยู่นะจ๊ะ มันหมานอยู่หัวเดียวอีกหัวเราเก็บแล้วนะอีกหัวมันหมานเกิน <laughs> ติดแน่นเอียด
ที่ติดปลาเป็นอย่างเงี้ย
ปลาเป็นเต็มอวน
โอ้โหตัวนี้ด้วย
โอ้ตัวใหญ่เบ้อเลย
เอา
ใส่ หัวนะ หางเหลืองตัวใหญ่จ้ะข้างหลัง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  มาลุดไหมเอา ไป
จะเป็นปลาโบเป็นลูกเรียว
<laughs>
ไม่รู้ ปลาโบมันแล้ว
ปดาวปดาว ปดาวปดาวตัวใหญ่ ใช้ได้ แกงกะทิ
ได้
อุ้ย
ปลาเสียด
ปลาเสียดปลาเสียด
โอ้ปลากัน
อุ้ยปลาเสียดกับปลาทรายจ้าตัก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 โอ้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 
โอ้ครับรวมกัน
มาเป็นคู่เลยจ้าเอาไส้ขึ้นมาบนนี้เลย ตั้งขึ้นมาบนล่างเลย แต่จะตักทำไม <laughs>
อยู่อย่างนี้มั้ง
อ๋อมันอยู่ด้านนั้นนะ จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
ปลา นี้เจ็บอ่ะ ปลานี้เที่ยวเจ็บ
ปลาเสียด ทอดอร่อยนะเพราะว่าเนื้อมันจืดต้องใส่เกลือ
โอ้โห
ทำแดดเดียว
ตัวรวดเร็วนะ ไปแล้ว ใส่ปล่อยมาเลย
ปลาทรายจะปลาทรายปลาทรายตัวใหญ่อีกแล้วนะ
ใส่ลูกได้เลย
ลมแรง เป็นหวัดแล้วนะ <laughs>
มองเป็นวัดระวังระวังนะ
เป็นห่วงเหรอ
อย่า
<laughs> เห็นยิ้ม อ๋อเป็นห่วง
เป็นโควิดเปล่า
กลัวไปติดเติ้ล
จ่าย
ฮะ
คนเดียวไม่เบื่อต้องคนเดียว
ไม่มีคนหน้าตาย
จ่าย
<laughs>
ฮะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ดูกันเลยอ่ะ
โอ้ยตักปูเร็วๆลุง ปูกับปลาทราย ปูดาว
ดีกว่า
ใส่
ไม่เน้นแต่ได้ถึง เริ่ม
ปลาทรายปลาทราย
ต้นต้องตัวเลยโอ้ไปร้อยเลย
แต่มันผุกใช่ไหมมันหักเม็ดเลยใช่ไหม
ร้อยเลย ง่ายร้อยเลยลงมา
นี่จ้าปลาของเราที่ได้ในวันนี้ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ปูดาวก็ได้มาเยอะด้วยจ้าคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ